พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Amikin Survival เกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดมุมมองจากด้านบนและสามารถจับสัตว์ได้ ถ้าให้พูดง่ายๆเลยคือเหมือนเอา Last Day on Earth มาผสมกับ Palworld มอนสเตอร์ที่เราจับมาก็สามารถมาช่วยในการต่อสู้ได้ และยังสามารถเอาไปใช้ช่วยงานบ้านได้ด้วยนะครับ เช่นเผาไฟทำอาหารอะไรแบบเนี้ยและนอกจากนี้ตัวเกมยังรองรับภาษาไทยด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยไปเปลี่ยนได้ที่ตั้งค่าเลยนะครับผม เอาละเดี๋ยวเราเริ่มของจริงเลยกันแล้วกันนะครับมาถึงเขาจะมีให้เราปรับสีผมสีผิวแล้วก็เลือกโปเกมอนเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดพูดว่าโปเกมอนขอโทษด้วยจริงๆนะก็คือทรงมันมาอย่างนี้แล้วอะนะก็เลือก starter ก่อนนะครับโปเกมอนเริ่มต้นก็ขอเลือกธาตุไฟกันแล้วกันแต่พอเลือกมาแล้วยังไม่ได้นะครับเราจะต้องทำการจับมันก่อนครับก็ปาบอลใส่มันแบบนี้ได้เลยครับพอเราจับมาได้แล้วนะครับดูด้านขวาจะมีรูปของมันอยู่เห็นไหมครับกดเพื่อเรียกมันออกมาได้เลยจะเก็บก็กดอีกทีเท่านั้นแหละนะครับช่วงนี้ก็ไปเก็บทรัพยากรได้เลยนะครับเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็กดเก็บได้เลยแบบนี้แหละนะครับก็เก็บไปเลยครับสักพักหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เราไปสร้างสิ่งก่อสร้างอันหนึ่งขึ้นมาก็คือให้ดูด้านล่างครับตรงกลางหน้าจอมันจะมีรูปก่อสร้างอยู่เห็นไหมล่ะสิ่งที่เขาจะให้เราสร้างอย่างแรกเลยคือสถานีงานนะครับก็ใช้ไม้กับใช้เหล็กเล็กน้อยนะครับอันนี้ไปวางตรงไหนก็แล้วแต่ครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับมันเปลี่ยนได้นะครับงั้นเดี๋ยววางตรงนี้ไปก่อนแล้วกันแต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะครับเราต้องเดินเข้าไปใกล้ๆครับตัวละครของเรากับโปเกมอนเนี่ยจะช่วยกันสร้างนั่นเองนะครับก็ใช้เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นี่ไงเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับนั่นแหละเราก็เข้าไปคุยกับมันนะครับอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนั่นเองครับสิ่งที่เขาจะให้ครับต่อเลยคืออันนี้แหละครับขวานนักเก็บซาก หลังจากนั้นเขาจะให้เราไปตัดต้นไม้3ต้นนะครับแล้วก็เก็บพวกทรัพยากรโดยเฉพาะเหล็กครับดูแถวบ้านเราเลยก็ได้นะมันมีค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับหรือไม่ก็ดูด้านขวาบนที่เป็น minimap เห็นไหมเขาจะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าตรงไหนมันมีทรัพยากรอะไรอยู่ หลังจากนั้นเขาจะให้เราสร้างโต๊ะอุปกรณ์นะครับก็สร้างได้เลยนะครับไว้ตรงไหนดีตรงนี้ก็แล้วกันเนาะข้างๆกันครับเป็นโซนสำหรับการก่อสร้าง พอสร้างเจ้านี่เสร็จแล้วนะครับก็สร้างกระบองขึ้นมาต่อได้เลยนะครับพอสร้างเสร็จแล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาครับลากไปใส่ได้เลยแบบนี้ครับเพียงเท่านี้ก็จะผ่านอีก1 quest และ quest ต่อมาครับมี monster มาบุกบ้านซะอย่างนั้นครับเขาบอกว่าให้เราโจมตีเจ้านี่แล้วก็จับมันนั่นเองครับเดี๋ยวตีให้มันสลบก่อนแป๊บนึง โอเค อ่ะแต่อันนี้มันตายไปเลยนี่หว่า หลังจากนั้นเขาจะให้มาจับ monster อีกตัวหนึ่งนะครับตอนแรกก็นึกว่าให้จับตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้สีขาวใช่ไหมแต่ตัวนี้สีดำครับก็เท่ดีเหมือนกันโอเคได้ละ 100% หลังจากนั้นเขาจะให้เราสร้างเตียงของอามิคินนะครับก็คือตัวที่เราจับมาเมื่อกี้นั่นแหละคราวนี้ผมมาไว้ด้านนี้กันละกันนะครับจัดไป เสร็จแล้วก็สร้างอามิคอนโซลต่อได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในการสั่งการโปเกมอนนั่นเองนะครับอ่ะทำการสร้างเลยครับ15วินาทีเหมือนกัน ทีนี้ตัวเกมก็จะให้เราเอาตัวที่เราจับมาได้เมื่อกี้นี่แหละครับกำหนดให้เป็นคนงานช่วยงานที่บ้านซะเลยครับซึ่งเขาจะสามารถทำการคราฟของได้แล้วก็ตัดไม้ให้เราได้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมลองมาสร้างเป้ดูกันแล้วกันนะครับดูซิว่าน้องเขาจะมาช่วยทำงานจริงหรือเปล่าอ่ะกดสร้างแล้วนะลองดูครับจริงด้วยครับผมน้องเขาก็จะวิ่งมาช่วยทำงานเลยแต่ถ้าเกิดอยากจะเสร็จเร็วๆก็ต้องช่วยๆกันคนละไม้คนละมือแบบนี้ Quest ต่อไปเขาให้สร้างเจ้านี่ครับกล่องสากลใช้ไม้กับเหล็กเนาะครับเลยกันละกันครับเอาไว้เก็บของนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวกระเป๋าตรงกระเป๋าเต็มไงโอ้อันนี้ใช้30วินะครับอ้าว แล้วน้องเมื่อกี้มาไม่ช่วยเหรอนี่ไงนี่ไงวิ่งมาแล้วต้องให้โบน <laughs> จริงๆน้องเขาเดินลาดตระเวนอยู่ภายในเมืองของเราด้วยนะ สร้างเสร็จแล้วก็เก็บของหน่อยกันละกันครับเอาอันนี้ก็ละกันเก็บไปนะครับคือผมได้มาจากการฆ่าพวก monster แถวๆเนี้ยเก็บไว้หน่อยละกันไม้ก็เหมือนกันเนาะเก็บไว้ก่อน ทีนี้เขาบอกว่าให้เราอัปเกรดโต๊ะทำงานถึงเลเวล2ก็คือโต๊ะแรกที่เรา craft ขึ้นมาโต๊ะนี้ใช่ไหมคลิกเข้าไปดูซิเข้ามาแล้วก็ดูด้านขวาบนนะครับมันจะมีคำสั่งอัปเกรดอยู่นะครับที่เขาต้องใช้คือมีไม้นะครับโอ้น่าเสียดายไม้เพิ่งเก็บเข้าคลังไปนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับใช้คำสั่งใส่ทั้งหมดได้เลยครับเขาจะไปดึงของจากในกล่องที่เราฝากไว้มาใส่ให้เราแบบอัตโนมัติครับอันนี้โคตรชอบ หลังจากนั้นเขาจะให้อัปเกรดโต๊ะเครื่องมือแต่ว่าผมดันหาทรัพยากรมาไม่ครบนะครับแต่ผมเดินสำรวจเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ดูเลยว่าช่วงแรกเนี่ยมันมีอะไรให้เก็บบ้างนะครับเดี๋ยวเปิดแผนที่ขึ้นมาให้ดูผมจะแปะเป็นภาษาไทยไว้กันละกันบ้านเราเนี่ยจะอยู่ตรงต้น Nexus Level 1นะครับถ้าอยากได้แร่เยอะให้ไปด้านซ้ายถ้าอยากได้ไม้เยอะให้ไปด้านขวาถ้าอยากได้หญ้าเยอะให้ขึ้นมาด้านบนถ้าอยากได้พวกเบอร์รี่หรือสมุนไพรให้ลงไปด้านล่าง แต่มันก็อาจจะปนๆกันอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นผมกำลังมาเก็บหญ้าเนี่ยมันก็จะมีทั้งเบอร์รี่แล้วก็มีสมุนไพรอยู่ด้วยครับมี monster ด้วยนะฟาร์มหน่อยแล้วกันตัวนี้น่ารักดีอะ <laughs> เสียดายยังไม่มีลูกบอลยังจับไม่ได้ครับก็ฟาดฟาดไปก่อนแล้วกันเพราะว่าพวกนี้มัน drop ของด้วยแล้วถ้าเกิดเจอเจ้านี่นะครับขุดเก็บไว้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะใช้ในการ craft ลูกบอลนั่นแหละครับ พอหาของครบแล้วก็กลับมาที่โต๊ะนะครับเวลาจะอัปเกรดดูด้านขวาบนมีคำสั่งอัปเกรดเห็นไหมครับแล้วเราก็ใช้คำสั่งใส่ทั้งหมดเลยก็ได้ตัวเกมจะดึงของจากทั้งในกระเป๋าแล้วก็ในกล่องของเราอะครับมาให้เลยครับถ้าเกิดหาของครบแล้วก็กดเสร็จสิ้นแล้วก็ต้องรออีก45วินาทีพอครับเสร็จแล้วนะครับอันต่อไปที่ต้องทำเลยคือเจ้านี่ครับผู้แสวงหาเส้นทาง หลังจากนั้นตัวเกมจะให้เราไปขุดแร่นะครับที่เป็นหินทั้งหมด15ก้อนซึ่งแถวบ้านเราหาค่อนข้างยากเลยต้องเดินขึ้นเขานะครับเขาก็จะอยู่บริเวณด้านซ้ายนั่นแหละที่ผมบอกว่าจะขุดแร่ให้มาด้านซ้ายใช่ไหมล่ะนั่นแหละพอขึ้นมาถึงยอดเขาก็จะเห็นว่ามีหินให้เก็บเพียบเลยครับ ส่วน quest ต่อมาเขาให้เราสร้างห้องปฏิบัติการนะครับไว้ด้านบนกันละกันเนาะโอเคตรงนี้แหละใช้เวลาสร้างเท่าไหร่อีกเนี่ย45วิเวลามาตรฐานเลย เพียงเท่านี้เราก็จะ craft ลูกบอลได้แล้วนะครับจำแร่สีฟ้าๆที่ผมให้ไปขุดมาก่อนหน้านี้ได้ไหมนั่นแหละครับผมเราสามารถเอามันมา craft ได้ครับเล่นไปเล่นมาเจอ NPC แวะมาบ้านด้วยนะครับลองคุยดูหน่อยสิเขาต้องการอะไร เขาต้องการตังของเรานั่นเองครับ39 บาทได้โปเกมอนธาตุสายฟ้าระดับ5ดาวมาเลยนะครับแล้วมีเวลาให้เรา1วันเท่านั้นนะครับแล้วก็มีแว่นให้เราด้วยนะครับทำให้การจับโปเกมอนของเราเนี่ยง่ายขึ้น 10% เลยนะครับแล้วก็อันนี้คือจะเป็นพวกทรัพยากรต่างๆนั่นเองใครเล่นจริงจังแนะนำว่าเปย์เลย39 บาทถูกมาก ทีนี้ตัวเกมจะให้เราออกเดินทางไปบริเวณด้านบนนะครับก็คือนี่เลยทุ่งดอก Starweed คือเลเวล10นะครับและเขาให้เราไปจับโปเกมอนธาตุไฟด้วยเราดูด้านขวาล่างได้นะมันมีบอกว่าจะเจอโปเกมอนอะไรและก็มีอะไรให้เราเก็บบ้าง แต่ก่อนจะไปเนี่ยผมแวะมา craft อาวุธเพิ่มเติมหน่อยดีกว่าครับเพราะว่ากระบองจะพังแล้วครับตอนนี้ผมสามารถ craft ธนูได้แล้วครับธนูมาใช้หน่อยดีกว่าเมื่อพร้อมแล้วก็ออกเดินทางได้เลยครับวิ่งตามถนนด้านซ้ายบนไปได้เลยครับพอมาเหยียบตรงเนี้ยให้กดที่มันเป็นรูปฟันเฟืองด้านขวาล่างนั่นแหละเราถึงจะ warp ไปอีกแผนที่หนึ่งได้ เอาละไหนดูซิมีโปเกมอนธาตุไฟตัวอะไรบ้างโหมันคือตัวเมื่อกี้เลยแต่ว่าตัวนี้เป็นธาตุไฟเดี๋ยวธนูยิงไปก่อน กดค้างไว้นะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ เฮ้ยเต็มจับเต็มจับเฮ้ย 70% แล้วขว้างเลย ติดไหมเนี่ย ติดดิติด โอเคเรียบร้อยผ่านแล้วครับ1 quest เดี๋ยวค่อยกลับบ้านไปดูนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้ไอตัวนี้ล่ะตัวนี้เป็นธาตุ normal ครับยิงไปก่อนเลยละกัน เอาซี เกมนี้ดีอย่างหนึ่งไม่ต้องใช้ลูกธนูนะฮะเหมือน Last Day on Earth อะก็คือมันจะดูที่ค่าคงทนของอาวุธเป็นหลักนะครับไม่ได้ต้องใช้ลูกธนูอะไร เฮ้ยตรงนี้มีธาตุไฟอีกตัวหนึ่งจัดการเลย เดี๋ยวเจอตัวอะไรแปลกๆจับไว้ดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้เรามีลูกบอลแล้วไง เฮ้ย 98% ไม่จับเนาะเราจับตัวเดียวพอแล้วครับ ยกเว้นเผื่อในอนาคตต้องอัปเกรดอะไรก็ว่ากันไปคือผมแอบเห็นว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการอัปเกรดอุปกรณ์อะและมันต้องใช้วิญญาณของพวกโปเกมอนเหล่านี้ด้วยคือเวลาเราจัดการ monster เราจะได้ของมาตามธาตุของมันด้วยนะช่วงแรกที่เราได้มาจะเป็นธาตุ normal นะครับถ้าตัวนี้เป็นธาตุไฟเนี่ยเวลาเราเก็บมาจะได้เป็นธาตุไฟเห็นไหม ถ้าเกิดเลือดลดเยอะๆทำไงช่วงแรกก็กินสมุนไพรไปก่อนนะครับก็คือเปิดที่กระเป๋ากดใช้ได้เลยเขาจะให้เราเลือกด้วยว่าจะใช้กับใครใช้กับตัวละครหลักหรือว่าใช้กับ monster แล้ว monster เรามีเกจความหิวด้วยใช่ไหมครับถ้าหิวเนี่ยเราให้เบอร์รี่ทานก็ได้ครับ คราวนี้มาเจอโปเกมอนอีกตัวหนึ่งครับเป็นธาตุพืชนะครับแพ้ทางเราอย่างชัดเจนจัดไปก่อนเลยละกันมา ยิงไปยิงไปโอ้โหจับยากเหมือนกันนะ 5% 6% 9% 16% 37% รอเลือดน้อยๆก่อน50กว่าละ57 64 74จับก่อนเกือบแตก ผมก็เกือบแตกเหมือนกันเลือดจะหมดแล้วได้ไหมได้ไหมได้ไหม โอเคได้มาอีกหนึ่งตัว แล้วตัวเนี้ยระดับความแรงเป็นสีฟ้าด้วยนะครับเราดูที่พื้นหลังของรูปได้ตัวแรกที่เราได้มาก็สีฟ้าเหมือนกันแต่ว่าที่เกมให้จับอีก2ตัวมันออกแนวแบบสีฟ้าฟ้าเทาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บ่งบอกระดับความแรงของโปเกมอนได้ พูดถึง map ของเกมนี้ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะแล้วพอผมสำรวจมาลึกขึ้นเรื่อยๆอ่ะโปเกมอนมันก็เลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างตัวเนี้ย ดูอย่างตัวนี้ดิเลเวล14มันเฝ้าก้อนแร่ไว้ด้วยครับอ้าวเวรกรรมอีกตัวหนึ่งมันมาแจมเฉยเลยโปเกมอนผมจะตายปะเนี่ย ไม่เป็นไรครับแอบหลอยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยด้านบนเจอตัวแปลกๆอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาไอ้นี่ให้ตายก่อน ไม่จับนะจ๊ะรอจับตัวบนแป๊บนึงเก็บของก่อน เก็บของก่อนอีกตัวหนึ่งแปลกๆด้วยแหละยังไม่เคยเจอปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนคือจริงๆเรากดที่ shortcut ของเราเองก็ได้นะแต่ว่ามันจะไม่เติมให้โปเกมอนของเราไงเราต้องมาเปิดหน้าต่างนี้แทนโอ้สมุนไพรไม่พออ่ะขนาดขนมาตั้ง20ยังไม่พอเลยเอาไอ้นี่ดีกว่าเวล18สู้เขาลูก มันเป็นธาตุพืชด้วยมันแพ้เราอีก 32% 35% 40 48 จับดิ 57% ติดเปล่า เก็บโปเกมอนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันซ้ำไง โอ้ไม่ติดไม่ติดไม่ติดโอ้ติดติด <laughs> แหมนึกว่าจะไม่ติดซะแล้วครับผมว่าผมกลับบ้านดีกว่ายาหมดซะแล้วครับทีหลังจะมาเนี่ยต้องเตรียมยามาเยอะๆครับ เอาล่ะกลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเขาให้เราสร้างเตาหลอมครับแต่ว่าหาแล้วมันไม่มีน่าจะหมายถึงโรงหล่อมากกว่าครับอ่ะก็สร้างกันเลยกันละกันไว้ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดเราจะย้ายของนะครับอาจจะลืมพูดไปก็คือเราแตะโหมดสร้างนั่นแหละแล้วก็แตะไอเทมแล้วก็กดปุ่มแรกตรงนี้เห็นปะมันก็จะสามารถโยกย้ายของได้แหละ กลับมาที่เตาหลอมนะครับพอสร้างเสร็จแล้วก็เขาให้เรา craft เจ้านี้ขึ้นมาอีก5อันก็ craft ได้เลยครับโอ้นี่เริ่มใช้เวลานานขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ยอันนี้ใช้ตั้ง2นาทีครึ่ง ทีนี้ปัญหาเกิดแล้วครับน้องเหมียวเนี่ยไม่ยอมช่วยในการเผาแร่ครับอันนี้ผมพอนึกภาพออกมันจะเหมือน Power อะถ้าเกิดจะมาช่วยเผาแร่ต้องเป็นโปเกมอนธาตุไฟนั่นหมายความว่าผมต้องสร้างที่นอนเพิ่มครับถ้าเกิดเราไม่สร้างที่นอนเพิ่มเนี่ยเราจะมีคนงานแค่คนเดียวไง งั้นก็สร้างเลยกันแล้วกันนะครับเตียงของ Army Kins นะครับไว้ข้างๆกันนั่นแหละดีแล้วครับผม ทีนี้เราก็เอาโปเกมอนไฟที่เราจับมาได้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับกำหนดให้เป็นคนทำงานซะเลยครับเขาจะได้ไปช่วยเผาไฟได้และคนนี้สามารถช่วยขุดแร่ได้ด้วยนะ พอกำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็น้องก็มาช่วยเผาไฟให้เลยอย่างขมักเขม้นนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาให้ดีกว่านี้ก็ต้องช่วยน้องเขาด้วยนะครับทีนี้ quest ต่อมาเนี่ยเขาจะให้เราสร้างกองไฟครับแต่ว่าเราดันไม่มีไม้ที่เป็นแผ่นแต่ผมเหลือบไปเห็นด้านข้างเลยก็คือโต๊ะช่างไม้นั่นแหละนะครับตอนนี้เราเอาแร่เนี่ยมาหลอมเป็นเหล็กแท่งได้แล้วใช่ไหมล่ะคราวนี้เราก็เอาไม้เนี่ยมาทำการแปรรูปให้กลายเป็นไม้แผ่นได้แล้วนั่นเองครับสร้างเจ้านี้ขึ้นมาก่อนเลย เมื่อของครบทุกอย่างแล้วก็มาสร้างกองไฟกันนะครับผมดูทรงแล้วอันนี้เหมือนจะเอาไว้ทำอาหารยังไงก็ไม่รู้แฮะและก็ใช่จริงๆด้วยครับแต่ว่าอันนี้เป็นเครื่องดื่มนะครับ quest ก็ให้เราทำเหมือนกันครับซึ่งอันนี้กินแล้วนะครับจะฟื้นฟูพลังชีวิตและก็ความอิ่มเท่านั้นยังไม่พอนะยังมีการเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดให้เรา75แต้มเป็นเวลา1ชั่วโมงอีกด้วย quest ต่อมาเนี่ยเขาจะให้เราทำที่ให้อาหารพวกเหล่าโปเกมอนนั่นเองครับถ้าเกิดสังเกตดูดีๆเนี่ยเขาหิวกันมากแล้วครับแต่ว่าเราเล่นมาตั้งนานอ่ะเพิ่งจะทำได้นะครับอ่ะลองดูเลยแล้วกันครับไอเทมที่ต้องใช้เลยก็คือไม้แปรรูปแล้วก็เหล็กแปรรูปครับเราทำได้กันหมดแล้วเนาะงั้นก็วางเลยครับไว้แถวไหนดีเนี่ย ไว้ข้างๆเครื่องนี้กันแล้วกันครับจัดไป เนื่องจากไอ้เครื่องเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเดินมาคุยไงเราสามารถกดที่ด้านล่างได้เลยตัวเกมมันก็สอนอยู่แล้วเนาะจัดการพวกโปเกมอนได้เลยผ่านที่เมนูนี้ วิธีให้อาหารก็ง่ายๆครับเราเลือกอาหารที่น้องๆทานได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์รี่นะครับหรือว่าจะเป็นน้ำที่เราทำมาก่อนหน้านี้ครับทำได้เหมือนกันนะครับผมมันจะให้เปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันและด้านบนเนี่ยเขาจะมีบอกนะครับว่าอาหารที่เราใส่ไว้ในขณะนี้เนี่ยมันจะหมดอายุภายในอีกกี่ชั่วโมงครับ Quest ต่อมานะครับเขาจะให้เราอัปเกรดโต๊ะอุปกรณ์นั่นเองนะครับสิ่งที่ต้องการเลยคือไม้แผ่นอีกแล้ว หินนะครับแล้วก็วิญญาณของ monster แล้วก็ผ้าใช่ไหมคือผ้าเนี่ยมันเอาไป craft ที่โต๊ะนี้นี่แหละโต๊ะนี้นะมัน craft ได้แล้วเห็นไหมครับก็ใช้ตัวไฟเบอร์นั่นเองนะครับก็ craft ขึ้นมาเลยอีก 5 อัน เมื่อได้วัตถุดิบครบเรียบร้อยแล้วครับก็กลับมาที่โต๊ะแล้วก็ทำการอัปเกรดได้เลยครับใส่ของเข้าไปให้หมดอัปเกรดเลยใช้เวลาไปอีก1นาที แล้วตอนนี้ผมได้มีการเปลี่ยนโปเกมอนแล้วนะ เนื่องจากผมไม่ค่อยได้เผาไฟแล้ว ก็เลยเอาตัวที่มันสามารถช่วย craft ของมาได้อะทำให้เราสร้างของเสร็จเร็วกว่าเดิมเยอะเลยครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เรา craft ชุดกับรองเท้านะครับ ซึ่งใช้ของอีกค่อนข้างเยอะเลย แล้วแถวบ้านเราเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าฟาร์มของกันมาเกือบหมดแล้ว นั่นหมายความว่าหลังจากนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเริ่มไปยัง map ข้างๆแล้วนะครับไม่งั้นเนี่ยบอกเลยของไม่พอแน่นอนครับ ก็ช่วงนี้ที่ผมต้องการเนี่ยจะเป็นพวกแร่เหล็กแร่หินอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะมาที่เวล10นะครับ ส่วนไม้เนี่ยต้องมาที่เลเวล15นะครับ ก็จะมีเยอะ ส่วนเลเวล25 กับ 35 นี่ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ จะเป็นพวกวัตถุดิบขั้นสูงและเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ใช้ เอาละก่อนจากลากันไปนะครับ ไปดูตั้งค่ากันดีกว่า มันจะอยู่ด้านขวาบนของหน้าจอเลยครับ ใกล้ๆกับแผนที่นั่นแหละ แต่เข้ามาเสร็จปั๊บจะเห็นว่ามันมีคำสั่งเก็บของอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็ค่อนข้างชอบเลยครับ คือเราสามารถกดปุ่มเก็บของเนี่ยค้างไว้ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการเก็บให้หรือถ้าเกิดอยู่ใกล้ต้นไม้อะไรเงี้ยมันก็จะช่วยแบบใช้ขวานให้อัตโนมัติก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการตั้งค่าเสียง ซึ่งอันนี้ก็รู้กันเนาะ แล้วก็มีการตั้งค่ากราฟิก อันนี้คือผมปรับสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้แล้ว แล้วก็ 60 fps แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ภาษาก็อย่างที่เห็นว่าผมเล่นเป็นภาษาไทยมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เกมนี้มีให้ปรับด้วย ส่วนเรื่องของการล็อกอินก็มีนะครับ แต่ตัวเกมเนี่ยเขาจะบังคับล็อกอินด้วย Google Play อยู่แล้ว ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ